ในโลกที่โชคชะตาได้เล่นกลฉันซึ่งไร้ตัวตน ไม่มีใครสักคนที่จะมองเห็น บอกฉันได้หรือเปล่า ฉันไม่เข้าใจตัวตนที่อยู่ข้างใน จากเปลือกที่เธอได้เห็น ข้างในจริงๆคือใคร ไม่เหลือเลยทุกสิ่งเหลือตัวคนเดียว โลกเดิมก็พังทลาย ไม่มีโอกาสได้เห็น รอยยิ้มที่ส่งให้กัน ชีวิตที่เหลือแค่ซากไร้วิญญาณ หยุดนิ่งสิ้นลมหายใจ ความจริงใดๆต่อให้รู้และเข้าใจ ไม่ได้ช่วยอะไร หันหน้าสู่มันวิ่งไปให้ไกลยับยั้งตัวเองระเบิดออกไปเข้มแข็งเพียงใดใจบอบช้ำ ในโลกที่โชคชะตาได้เล่นกลฉันซึ่งไร้ตัวตน ไม่มีใครสักคนที่จะมองเห็นเลย ปล่อยฉันทิ้งไว้เธอขอร้องอย่าออกตามหา อยากรู้จริงๆพระเจ้าองค์ใดสร้างโลกที่เบี้ยวบิด อยากหนีไปไกลแค่ไหน เพราะตัวฉันอาจทำร้ายเธอ อยากขอให้ช่วยจำภาพฉันคนเดิมเอาไว้ ก่อนฉันจะเปลี่ยนแปลไป